สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับผม วันนี้ผมมาแนะนำการเพาะ พันธุ์กระท่อมแบบชาวบ้านง่ายๆครับผม สิ่งที่เราจะเตรียมนะครับ นี่มี เม็ดกระท่อมครับผม เม็ดกระท่อม นี่ครับ ดินพิษมอส นี่ครับ น้ำขวดยังไม่เปิดนะครับนี่ ไม่เปิดเลยครับ นี่น้ำขวด น้ำกินแล้วนี่ครับ เราเอาดินพิษมอส ใส่ในกระถางเนี่ยในกล่องแบบนี้นะครับ ง่ายๆครับ แล้วเราก็ รดน้ำ ให้ชุ่มนะครับ นี่ครับ ชุบกับกระแป๋งที่เราจะเพาะ แบบง่ายๆเลยครับ เพาะระบบปิดนะครับผม เทน้ำใส่ไปนะครับ แล้วเราก็เอามือ บีบๆให้มัน น้ำเข้ากับพิษมอส นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับบีบให้มัน น้ำกับพิษมอสเข้ากันครับผม นี่ครับ นี่นะครับ นี่ พอเราบีบ น้ำเข้ากับพิษมอสเสร็จนะครับเห็นไหม ให้มัน ชื้นๆอย่างนี้ แล้วก็ ขยี้ให้มันเข้ากันเลยครับผม นี่ครับ แล้วทำให้มันละเอียดๆในน้ำอมน้ำนะครับผม มันก็จะได้แบบนี้ฮะ พิษมอส เทน้ำใส่ มันก็จะได้ เร็วๆแบบนี้ มันก็จะอมน้ำ หลังจากนั้นเราก็ เอาเม็ดกระท่อมนะครับ นี่ครับ นี่ครับเม็ดกระท่อม นี่ครับ เราก็เอามาโรยใส่เลยครับ นี่นะครับ เม็ดกระท่อมที่เป็นเกสรนะครับ โรยนะครับ นี่ โรย